สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปซ่อม ฝาอบลมร้อนนะครับ ยี่ห้อนะครับ smart home นะครับ ยี่ห้อ smart home นะครับอาการนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ปุ่มสวิตช์ เปิดไม่ติดนะครับ ปลั๊กอะไรก็ ไม่น่าจะรวมนะครับ นี่ครับธรรมดาเปิดติดไฟหน้าจอน่าจะติดนะครับเนาะมันเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ดิจิตอล เดี๋ยวจะ ลองเช็คดูสายไฟนะครับ สายไฟขาดไหนหรือเปล่า นี่ ดีนะครับดูเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น รูที่2โอเคปลั๊กไม่ขาดนะครับ สายปลั๊ก AC ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวจะได้แกะนะครับ หรือ หัวตัวนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นที่อะไรนะครับ โอเคครับติดตามรับชมนะครับผม ต้องระมัดระวังเรื่องหลอดด้วยนะครับหลอดเนี่ย เดี๋ยวเป็นหลอดฮาโลเจนเนาะหลอดฮาโลเจนนะครับ จะรื้อออกนะครับ รื้อออกมา ต้องระมัดระวังเรื่องหลอด <coughs> เรื่องหลอดนะครับ รื้อยากหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับถ้ารื้อเองนะครับ ตอนนี้ รื้อออกมานะครับ ก็มองด้วยตาเปล่าก็ รู้สึกว่าอะไรเนี่ยไอ้ ซีมั้งนี่ใช่ไหม ระเบิดนะครับ เป็นชุดจ่ายไฟนี่แหละครับชุดเนี้ย ผมจะรื้อออกมา ไม่ทนเลยเนาะ ดึงช็อกเก็ตนี่ออกนะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้ได้ ไม่จบงานนะครับ เสียงระเบิดก็ ดึงปลั๊กออกเลยลูกค้าบอกนะครับ ซื้อมาใหม่นะครับแต่ว่า ไม่ได้ใช้นะครับเพิ่งแกะใช้ครับระเบิด ตัวนี้ C นะครับ C ระเบิด นะฮะ เช็คดูฟิวขาดไหมมีฟิวด้วยครับฟิว ฟิวไม่ขาดนะครับฟิวยังอยู่นะครับ ฟิวยังมีชีวิตอยู่ ไดโอดตัวนี้ทำไมต้องมีตัวช็อตนะครับ นี่เป็น IC โอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊กแรงก่อนนะครับ ปัดเกลียออกมานะครับ จุดกล้องสักครู่นะครับ เนี่ยครับ ทำไมระเบิดง่ายจัง ออกเช็คดูไดโอดก่อน ไม่เสีย ไม่ขาด ไดโอดตัวนี้ เหมือนจะช็อตนะไดโอดตัวนี้ไดโอดตาแมวตัวนี้ เบอร์อะไรเนี่ย เป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับ12โวลต์ตัวนี้12โวลต์นะครับลองใช้ มิเตอร์ดิจิตอลเช็คดูนะครับ ซีเนอร์ไดโอด ไม่ใช่ไดโอดธรรมดานะครับ อ้าวมิเตอร์ดับ มิเตอร์ก็ไม่ค่อยดีแล้วมั้งผมว่า ดับ เอามิเตอร์เจ๊งซะแล้วมั้ง แป๊บหนึ่งนะครับ ครับแบตมิเตอร์หมดนะครับ แบต เดี๋ยวผมจะเช็คดูไดโอด12โวลต์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะเล็กๆ ถ้าลองยาวนะครับ สลับสาย ช็อตนะครับในซีเนอร์ตัวนี้ช็อตนะครับ12โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ IC นี่เป็น IC นะครับตัวดำๆนี่นะครับ รูปร่างเหมือนทรานซิสเตอร์นะครับ เฟส IC นะครับรูปร่างก็จะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับน่าจะไม่ช็อต IC ตัวนี้ IC ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับช็อต เดี๋ยวผมจะรื้อผมจะ เอาซีเนอร์ตัวนี้ออกมานะครับ ซีเนอร์12โวลต์ ถ้าเราวัดในวงจรมันช็อตแล้วก็ ถอด ลอยสักขาหนึ่งนะครับลองวัดดู ถ้าลอยขาแล้ว ยังร้องยาวอยู่ก็แสดงว่าเปลี่ยนได้เลยนะครับ แสดงว่าช็อตนะครับ ลอยเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลองวัดดูอีกที ร้อยซีเนอร์ไดโอด สิ้นชีพไป2ชุดจ่ายไฟตัวนี้สิ้นชีพไป2ตัวนะครับ ไดโอด12ไอซีเนอร์12โวลต์มันช็อตนะครับมันก็เลยทำให้ซีตัวนี้ระเบิด ใช่เลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวจะหาไหลตัวนี้นะแล้วก็ซีเนอร์10ไอซีเนอร์12โวลต์นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ค่า C ตัวนี้ อยู่ที่2ไมโครนะครับ นี่ครับค่าของเขา2.0 ไมโครนะครับ ครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมก็ ไปซื้ออะไรมาใส่แล้วครับตอนนี้ก็ค่ำละ เพราะว่าจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตก็ใช้เวลาหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ลงไปแล้วนะครับปัดกีลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เป็น 2.2 นะครับแทนนะครับ2ไมโครตามร้านมันไม่มีนะครับ ขี้เกียจรอครับก็เลยมากกว่าหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ซีเนอร์ไดโอดก็ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับซีเนอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ C นะครับ C แบบ ไบโพลาร์หรือเปล่านะครับสีเหลืองนี่นะฮะใส่ไปแล้วนะครับที่มันระเบิดตอนนี้ก็จะทดลองแล้วนะครับ เดี๋ยว ประกอบก่อนนะครับ ว่าจะติดไหม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 18:12 น.แล้วนะครับ ไม่ช็อตหรอกนะ ไปไหนละ จะไล่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะรกไปหน่อย โอเค เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าเราจะได้ดูหน้าจอด้วยนะครับ มา ลองกัน ครับ ลองกัน ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เฮ้ย ติดแล้วเห็นไหม ติดแล้วนะครับ หน้าจอติดแล้ว นี่ครับ พอผมกดสวิตช์ตอนนี้น่าจะทำงาน ต้องเลือกก่อนนะเลือกก่อน อะไรไม่รู้เนี่ย60อันนี้น่าจะเป็น ทีมคืออะไรไม่รู้ <laughs> 1 ชั่วโมง ยังไม่ได้ใส่ใบพัดนะครับ ยังไม่ได้ใส่ใบพัด เอาเป็นว่าทำงานแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะประกอบก่อนนะครับ ใส่ใบพัดก่อน โอเค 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 นะ จะลองกับโถไปนะครับ